ลำดับที่ หนึ่ง ครับ คะแนนรวม หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดหนึ่งหนึ่ง โทเค็นส์โมบายพิมรพัฒน์พดุงวัฒนโชค
สองปีที่ผ่านมาคาดหวังมากๆเลยกับตำแหน่งตรงนี้ แล้วมันก็ไม่ได้อย่างที่หวัง แต่ว่าวันนี้ก็ได้แบบที่หวังแล้ว ก็อยากขอบคุณทุกๆคนมากๆที่เป็นกำลังใจแล้วก็คอยโหวตให้กับหนูนะคะ
และนอกจากนั้นนะครับ เซนเตอร์ของเราในปีนี้จะได้รับถ้วยทองคำ
ทุกคนคะ
เย้รู้สึกรู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนๆ ทุกๆคนมากๆ
ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะที่แบบได้ติดในเซมบัสึค่ะ ก็รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ แล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่ทำให้เราได้มีพื้นที่ในตรงนี้ด้วย ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็เคยติดเซมบัสึในงาน General Election ครั้งแรกไปแล้วค่ะ แต่ว่าก็ปีที่แล้วก็ได้ไปอยู่ยูนิต Undergirl นะคะ ได้เป็น center เพลงวิ่งไปสีเพนกวิน แล้วก็ปีนี้ได้กลับมาติดเซมบัสึอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะว่าจะได้ไปญี่ปุ่นด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่าเพลงที่จะเป็นซิงเกิล สิบสอง ของพวกเราเนี่ยจะต้องเป็นเพลงที่มีพลังแล้วก็มีเสน่ห์ในแบบ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แน่นอนค่ะ
หนูก็เป็นครั้งแรกในการติดเซมบัสึในงาน General Election ค่ะ ก็รอบรอบแรกไม่ติด รอบสอง ยี่สิบสาม รอบนี้ก็ สิบสอง ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่แฟนคลับส่งเรามาถึงขนาดนี้ยังไงก็จะทำให้เต็มที่นะคะ
ปีนี้ก็ขยับขึ้นมานิดนึงเป็นอันดับที่ สิบค่ะแล้วปีนี้ดีใจมาก ๆ เพราะว่ารู้สึกว่าเพื่อนๆรุ่นสองก็ขึ้นมาติดเยอะมากๆ แล้วก็มีพี่โอมด้วยคือที่แบบไม่คิดว่าจะได้กลับมาทำงานด้วยกันบ่อยขนาดนี้ แต่ว่าแต่ว่าดีใจนะดีใจก็คือชอบมากก็อยากไปญี่ปุ่นกับเพื่อนๆแล้วค่ะ
ก็สำหรับคุณเป้นะคะก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้ขึ้นมาอยู่อันดับเลขตัวเดียวแล้วนะคะก้าวข้ามผ่านอ่าสองเลขสองหน่วย เลขสองหลักมาแล้วดีใจมาก ๆ ค่ะ แล้วก็ภูมิใจในแฟนคลับทุกๆคนเลย
ค่ะเช่นกันค่ะเหมือนพี่เป้เลย เป็นครั้งแรกเหมือนกันคือรู้สึกว่าอยากขอบคุณแฟนคลับจริง ๆ ที่แบบว่าทุกๆ ครั้งในงาน General Election ก็ทำให้เราได้อันดับที่สูงขึ้นไปทุกๆ ครั้งเลย แล้วครั้งนี้ก็ก้าวขึ้นมาเลขเดียวเหมือนกัน ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ค่ะวีค่ะ เอ่อแวะมาเลขสองหลักหน่อยละ <laughs> แวะลงมาหน่อย แต่ว่าขอบก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนค่ะ ที่แบบทุ่มเทในเศรษฐกิจที่มันย่ำแย่ขนาดนี้ แต่ว่าทุกคนทุกแฟนคลับของทุก member เลยที่แบบว่าทุ่มเทให้พวกเราได้ขนาดนี้ค่ะ ก็จะเอาตรงนี้เป็นแรงผลักดันในปีหน้าค่ะ
นะคะก็เอ่อดีใจมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าปกติแล้วพอมีงาน General Election เนี่ยเราก็จะดูชื่นชมรุ่นพี่แบบว่าติดเซมบัสึอะไรกันก็แบบว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ไม่คิดว่าเออวันหนึ่งเราจะได้มาติดกับรุ่นพี่ด้วยค่ะ ก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็เป็นตัวแทนจาก ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ได้ไปญี่ปุ่นกับเพื่อนๆ
เย้ไม่กลัวอะไรแล้ว
ทุกคนเลยนะ
ขอบคุณมากเลยนิ้งนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นก้าวที่ใหญ่แล้วก็ไกลมากเลยจากขอฝากเนื้อฝากตัวมือใหม่ด้วยนะคะ
ของน้ำหนึ่งก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าก็เลือกตั้งทั้ง สอง ปีที่ผ่านมาก็ได้ สิบ ล้วนค่ะ ทั้งปีแรกแล้วก็ปีที่ สอง ปีนี้ก็ได้ที่ สี่ ก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆ ทุกคนมากๆ ที่แบบว่าส่งเรามาถึงจุดๆนี้ เพราะว่าก็เหมือนเป็น goal อีก goal หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราจะอยากจะแบบว่า ได้ก้าวขึ้นมาก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยค่ะ
สำหรับสิงห์นะคะในปีนี้ก็เป็นปีแรกที่ได้ที่ สอง ค่ะ เพราะว่า สอง ปีก่อนหน้านี้ก็หยุดอยู่ที่ สาม นะคะ ในตอนนี้เราก็ก้าวข้ามผ่านมาแล้ว แล้วก็รู้สึกขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากๆ ที่คอยส่งกำลังใจรวมถึงพลังทุกๆอย่างที่เขามีมาให้เรา เราเองก็อยากจะทำให้ดีที่สุดในฐานะเซมบัตสึคนหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ไปนะคะก็บอกเลยว่าตื่นเต้นแล้วก็ตระหนกตกใจเป็นอย่างมาก <laughs> การประกาศผลออกมา <laughs> แล้วแบบหนูได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเอาจริงๆเราก็มีความสุขมากๆกับอันดับที่เราได้ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าลองมองย้อนไปอีกนิดนึงมันจะมีความรู้สึกว่าเออมันก็แอบกดดันนิดนึงเพราะว่าหนูรู้สึกว่าตำแหน่งนี้มันก็มาด้วยไม่ได้ง่ายๆใช่ไหมคะเวลาเราจะทำหน้าที่ของตำแหน่งนี้มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหนูจะต้องสู้กับตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งทำให้แบบว่าเหมาะสมกับทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอมาค่ะ
เลยนะคะ ก็ดีใจมากๆกับอันดับนี้ค่ะเพราะรู้สึกว่าทุกคนทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจมอบให้มากๆเลย หลังจากนี้ก็อยากให้ทุกคนนะคะ รอติดตามผลงานของพวกเราอย่างมีความสุขค่ะ
ของหนูนะคะได้ครั้งที่แล้วได้มีโอกาสติด Undergirl ค่ะ ส่วนครั้งนี้ก็ได้มีโอกาสติดเซมบัสึก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากๆเลยค่ะ ก็ดีใจที่ได้ทำงานร่วมร่วมร่วมกับพี่ๆด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็ของตาหวานนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ที่ได้ติดคามิเจ็ดนะคะ ก็รู้สึกขอบคุณนะคะแฟนคลับทุกคนมากๆเลยเพราะว่ารู้ว่าทุกๆคนเนี่ยจะต้องเหนื่อยแล้วก็ลำบากมากแน่ๆแล้วก็ขอบคุณทุกแรงเชียร์นะคะ พลังกายพลังใจทุกๆคนที่มอบให้นะคะทำให้ได้มาอยู่จุดๆนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอันดับที่สูงที่สุดเท่าที่เคยลงใน General Election มานะคะ ก็อยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนภูมิใจในตัวเองนะคะ ว่าทุกๆคนเก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็อ่าอย่างที่บอกว่าก็คอยติดตามนะคะซิงเกิลที่ สิบสอง ของพวกเราด้วยนะคะ ว่าเพลงเนี่ยจะเป็นยังไงท่าเต้นจะเป็นยังไง แล้วก็การไปถ่ายทำ เอ็ม วี ที่ญี่ปุ่นจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
งานต่อไปต้องหนักหนาสาหัสสำหรับพวกเราแน่นอน ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ พี่ เอ เค บี โฟร์ ทั้งสองท่านเลยค่ะ ที่จะมา produce ท่าแล้วก็ produce เพลงให้เราด้วยค่ะ รู้สึก
รู้สึกตื่นเต้น มันเป็นแนวเพลงที่พวกเราเดาไม่ออกเลยว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนใช่
ก็คิดว่าแฟนคลับก็น่าจะตื่นเต้นกับเราด้วย แล้วนี่ก็ตื่นเต้นท่าเต้นเหมือนกันนะ เพราะว่าอยากรอดูเพราะว่ารุ่นพี่เรานาจังกับยูริคือเต้นเก่งมากๆเลยค่ะ
ก็คือตอนที่ประกาศทุกคนก็ดีใจมากๆบอกอุ๊ยญี่ปุ่นญี่ปุ่นจะได้ไปญี่ปุ่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าต้องน่าจะสนุกมากๆแน่ๆเลย เพราะว่าเราก็ห่างหายจากการที่ไปทำงานต่างประเทศกันมานานพอสมควรค่ะ ก็ครั้งนี้ได้กลับมาทำก็รู้สึกว่า เอ้ย เราต้องมีความสุขแน่ๆค่ะ
ภาสุปัญญาค่ะ จริงก็สนุกสนานมากๆเลยใช่ไหมคะสิตา
ใช่ค่ะก็จริงๆเอ่อสมาชิกของพวกเราส่วนใหญ่ในที่นี้ก็จะเป็นเอ่อ จี อี แบบมีรุ่น สาม แล้วก็รุ่น สอง แล้วก็ ซี จี เอ็ม อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีประสบการณ์ที่จะสัมผัสเวทีค่อนข้างน้อยวันนี้ก็เลยทุกคนตื่นเต้นมากๆเลยค่ะใช่ไหม
<laughs> ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้หวังขนาดนี้เหมือนกันค่ะ ก็จริงๆก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจในแฟนคลับของหนูมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะทำตำแหน่งนี้แล้วก็หน้าที่นี้ให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็เพลงจะเป็นเพลงอะไรก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
ค่ะก็แชมพู ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นะคะ วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ได้จัดงานแบบ onsite นะคะ ปกติเราก็จะเป็นอ๋อปีแรกเป็น onsite แต่ว่าปีที่ สอง ของเราครั้งแรกของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เป็นออนไลน์ เราก็เลยได้นั่งอยู่ที่บ้าน แต่ว่าปีนี้เป็นครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจมาก ๆ แล้วก็ขอบคุณทุก ๆ คนมาก ๆ เลยที่ให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนนะคะ ก็จะทำเพลงนี้ให้เต็มที่เหมือนกันค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ในขณะเดียวกันก็รู้สึกโล่งมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ได้รู้อันดับของตัวเองนะคะ ก็อยากจะบอกกับทุกๆคนว่าก็ขอบคุณนะคะที่คอยสนับสนุนหนู แล้วก็คอยเอ็นดูหนูตลอดนะคะ หลังจากนี้ฝากพวกเรา Undergirl ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ผักขมนะคะก็รู้สึกขอบคุณแฟนคลับที่คอยสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดเลยค่ะ ก็จะทำตรงนี้ให้เต็มที่ที่สุดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ฮูปนะคะจริงๆแล้วหนูรู้สึกว่างาน General Election เป็นงานที่สนุกมากเลยค่ะ มันไม่ใช่งานแบบว่าการแข่งขันกัน แต่ว่ามันก็เป็นงานที่ทำให้แฟนคลับได้ใกล้ชิดกับเรามากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้แฟนคลับได้แฟนคลับกันเองได้มาร่วมสนุกกิจกรรมด้วยกัน แล้วก็ได้มาพูดคุยกันด้วยค่ะ แล้วก็หนูดีใจมากๆที่เพื่อนๆรุ่น สาม ติดกันเยอะมากๆค่ะ ยังไงก็ฝากพวกเรา Undergirl แล้วก็ฝาก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ซี จี เอ็ม แล้วก็ บี เอ็น เค รุ่น สาม ด้วยนะคะ
ก็วันนี้ตื่นเต้นมากจริงๆค่ะ เป็นการประกาศ General Election ครั้งแรกบนเวทีของสิตานะคะ ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่สนับสนุนกันมาตลอดนะคะ แล้วก็คราวหน้าต้องอยู่ในเซ็มบัตสึให้ได้ค่ะ
ก็สำหรับสตางค์นะคะ ก็อยากขอบคุณมากๆนะคะ ที่พาหนูมายืนจุดนี้นะคะ ก็ถ้าไม่มีทุกคนที่นี่ก็คงไม่มีหนูในวันนี้เหมือนกันนะคะ ก็อยากให้ฝากติดตาม Undergirl ของพวกเราค่ะ เพราะว่าอยากให้รอลุ้นว่าเพลงของพวกเราจะเป็นเพลงอะไรค่ะ
ฟอร์จูน ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นะคะ ก็บรรยากาศงานวันนี้คือสนุกมากเลยค่ะ มีหลากหลายความรู้สึกสุดๆเลยทั้งแบบว่ากดดันหรือว่าดีใจกับเพื่อนๆที่แบบว่าได้ติดอันดับเข้ามาด้วยรวมถึงเราด้วยที่ก็ได้ติดอันดับเข้ามานะคะ ยังไงก็ฝาก Undergirl ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราติดตามกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฟรมนะคะก็ความรู้สึกในงานวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกลุ้นไปกับทุกคนเลย
แล้วก็อันดับที่ได้มารู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่แฟนคลับทำให้ยังอยู่ใน Undergirl ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันเหนือความคาดหมายของตัวเองมากเพราะว่าคะแนนคะแนนที่คาดหวังก็คือเป็นอันดับ สามสิบแปด แต่ว่าได้ สามสิบสอง มันก็โอ้ มันก็สุดยอดมากๆก็ขอบคุณแฟนคลับนะคะก็อยากจะบอกทุกคนว่าขอบคุณที่ทำเต็มที่มากๆไม่ต้องเครียดนะหนูดีใจกับอันดับที่ได้แล้วก็หนูจะไม่หยุดแค่ตรงนี้แน่นอนค่ะอนาคตเจอหนูแน่ ค่ะ
สวัสดีค่ะจาก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะคะ ก็งานครั้งนี้หนูก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ จริงๆตื่นเต้นทุกครั้งที่มีงาน General Election เลยค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็แสดงให้เห็นถึงพลังของแฟนคลับทุกๆคนนะคะ หนูก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านเลยค่ะ ที่คอยสนับสนุนแล้วก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับหนูนะคะ หนูก็จะเอ่อพยายามทำเต็มที่ในตำแหน่งที่ทุกคนมอบให้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เอิญค่ะ ความรู้สึกวันนี้ก็ดีใจมากๆกับตำแหน่งที่ได้มานะคะ แล้วก็รู้ว่าทุกคนเหนื่อยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ฝากติดตามพวกเรา Undergirl ทุกคนด้วยนะคะ ไว้มีโอกาสก็มาเจอกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
My บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะคะ ก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะโล่งใจเพราะว่ายังไม่เห็นภาพว่าเราจะออกมาเป็นยังไงอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้ ก็คือความรู้สึกที่รู้สึกตอนแรกคือโล่งใจมากๆ แล้วก็อีกอย่างนึงคือดีใจเพราะว่าอันดับ ยี่สิบหก เนี่ยเป็นอันดับที่เกินความคาดหมายมากๆไปมากๆจริงๆ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังยึดมั่นแล้วก็เชื่อมั่นในตัวหนูนะคะ แล้วก็ฝาก Undergirl ทุกคนเลย แล้วก็เชียร์พวกเราต่อไปเรื่อยๆนะคะ มารอดูกันว่าพวกเราจะได้เพลงอะไรกันนะคะ เชียร์พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะปาเอยาค่ะ ก็เอ่อครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท รุ่นที่ สาม ด้วยที่ได้มาร่วมกิจกรรม General Election ครั้งที่ สาม นี้นะคะ ก็รู้สึกลุ้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ ตื่นเต้นไปกับทุกคนเลย อยากรู้แบบว่าอันดับว่าแต่ละคนจะได้เท่าไหร่ยังไง ก็รู้สึกสนุกกับกิจกรรมนี้มากๆเลยค่ะ แล้วก็ดีใจกับอันดับที่ได้มากๆเลยค่ะ ก็ฝาก Undergirls ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแพมแพม บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ ก็อย่างอันดับแรกเลยก็คือหนูรู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะกับงาน General Election ครั้งนี้ เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกของหนูเหมือนกัน แล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนค่ะที่ร่วมช่วยกันโหวตหนูทุกคะแนนเสียงก็รู้สึกว่ามันมีความหมายมากๆ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฝากพวกเรา Undergirl ด้วยนะคะ หนูรู้สึกดีใจมากๆที่จะได้ทำงานร่วมกับทุกคน ยังไงก็ฝากซิงเกิลที่ สิบสอง ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะอิสรินะค่ะ ก็ความรู้สึกของวันนี้เป็นสนุกมากๆ มันสิ่งที่ดีใจที่สุดเป็นได้จัดงานเป็น General Election ของครั้งนี้เป็นแบบ onsite ก็เลยมีแฟนคลับอยู่ด้วย ก็เลยมันได้มี reaction จากแฟนคลับมันซึ่งทำให้มันเรารู้สึกตื่นเต้นมากกว่าเป็นออนไลน์ด้วยค่ะ ก็เลยรู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ได้ติด Undergirl กับเพื่อนๆทุกคนก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ยังไม่เป็นอันนี้เป็นทำงานครั้งแรกของ Undergirl ของครั้งนี้นะคะ แต่ว่าได้มีทำงานไปเรื่อยๆก็รู้สึกตื่นเต้นกับทุกคนด้วย แล้วก็นี่จะพยายามดูแลน้องๆให้นะคะ ฝากด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะบัปเปอร์ บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะคะ ก็ก็อย่างที่รู้นะคะ เป็นครั้งแรกของรุ่นสามใช่ค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกของพวกเราที่จะได้ทำเพลงที่แบบว่าหลาย ๆ คนพวกเราหลายๆคน ที่จะได้ทำเพลงที่แบบว่าไม่ใช่แค่เพลงเพลงเดบิวต์ของพวกเราแต่เป็นเพลงในซิงเกิลจริง ๆ แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ค่ะ แล้วก็สำหรับบรรยากาศในวันนี้ก็คือรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นไปกับทุกอันดับเลยจริง ๆ ค่ะ ต้องขอบคุณแฟนคลับด้วยนะคะ ที่ทำให้หนูได้เอ่อที่ ยี่สิบเก้าทำให้ได้มีประสบการณ์ดีๆ ในการเอ่อเข้าร่วม General Election ค่ะ ขอบคุณนะคะ
วา ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด นะคะ ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เหมือนคราวที่แล้วนะคะ งาน General Election ครั้งที่ สอง นะคะ หนูก็มีโอกาสได้ติดในอันดับของ Next Girl นะคะ แล้วปีนี้ก็มีโอกาสได้เติบโตขึ้นนะคะ ได้ขึ้นมาอยู่ถึง Under Girl เลยก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากเลยค่ะ ที่คอยสนับสนุนหนูมาโดยตลอดนะคะ ยังไงก็ฝากเพลงของพวกเรานะคะ Under Girl แล้วก็พวกเราทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะแต่ว่ามันรู้นี่เรารู้สึกว่ามันดู member แล้วก็ทุกคนน่าจะมาคนที่เต้นเก่งนะก็เลยเลยคิดอยู่ว่าเอ๊ะมันเป็นที่มันเต้นเยอะๆหรือเปล่านะ ก็รอติดตามด้วยนะคะ ว่าจะได้เพลงอะไร
จริงๆ ไม่ได้คาดหวังกับตำแหน่งนี้เลยค่ะ ตอนได้ยินว่าได้เป็น center ก็รู้สึกช็อกแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ก็จะพยายามให้เต็มที่ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยินดีมากๆเลยด้วยเพราะว่าปกติแล้วแฟนคลับก็จะพยายามบอกเราตลอดว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนแฟนคลับก็จะมองเห็นเราเสมอ พอทีนี้เราได้มาอยู่แถวหน้าบ้างเราก็รู้สึกแบบมีความสุขมากๆที่แฟนคลับจะได้เห็นเราชัดเจนมากขึ้นค่ะแต่ว่าเป็นครั้งแรกของใครหลาย ๆ คนด้วย แล้วก็เป็นครั้งที่สามของหนูด้วย เอาจริง ๆ ตอนแรกหนูคิดว่าหนูจะไม่ตื่นเต้นค่ะ แต่พอได้มาจริง ๆ ก็แอบลุ้นว่าเราจะอยู่ในที่ตรงไหนนะอะไรอย่างนี้ทุกคน
ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของรุ่นสามทุกคนด้วย ซึ่งตัวหนูเองก็ไม่ได้หวังตรงนี้ด้วยว่าจะได้อันดับตรงนี้ โดยส่วนตัวแบบยังไม่เคยติดเซมด้วยนี่ก็เป็นครั้งแรกค่ะ ก็จะทำให้ที่ดีที่สุดค่ะ
ก็ไม่คิดว่าครั้งนี้จะได้หนึ่งใน สี่สิบแปด ด้วยซ้ำค่ะ แต่ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆจริงๆค่ะสำหรับอันดับที่ สี่สิบ ในครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณอีกค่ะ แล้วก็สัญญาว่าจะทำให้เต็มที่ค่ะ
ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆ แล้วก็ต้องขอบคุณตัวเองที่มาสมัคร General Election ในครั้งนี้ค่ะทำให้ได้รับโอกาสอันดับที่ สี่สิบสาม ในครั้งนี้มา หนูก็จะทำตำแหน่งนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็เต็มที่ที่สุดค่ะ
ค่ะก็เนื่องในครั้งนี้เป็นครั้งแรกของรุ่น สาม ด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากๆสำหรับตัวหนูเอง แล้วก็น่าจะเพื่อนๆในรุ่นด้วย ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆค่ะ แล้วก็ก็ขอบคุณสำหรับตำแหน่งนี้ แล้วก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ ก็ฝาก Next Girl ด้วยนะคะ
ต่อเลยค่ะ ต่อเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแฟนคลับ แล้วก็ขอบคุณที่ support หนูตลอดมา แล้วก็เห็นทุกโปรเจกต์ที่แฟนคลับทำให้ด้วย ก็ภูมิใจในตัวทุกคน แล้วก็ภูมิใจในตัวเอง แล้วก็ดีใจกับเพื่อนๆที่ติดด้วยกันค่ะ เพราะว่าอยากอยากแบบเต้นกับเพื่อนๆด้วย
เหมยก็ครั้งแรกก็ได้เป็น center เลยก็แบบว่ามีความกดดันนิดนึง แต่ว่าก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนมาก ๆ เลยค่ะ ที่ผลักดันให้เหมยมาอยู่ตรงนี้ ก็รู้สึกดีใจซาบซึ้งมาก ๆ เลยค่ะ เหมยก็ได้เห็นทุกๆโปรเจกต์เลยนะคะ ที่ทำให้เหมยรู้สึกว่าแฟนคลับทุกคนสนุกแล้วก็ พยายามที่จะให้เหมยมาอยู่ตรงนี้ เพื่อที่อยากจะมาเจอเหมยบ่อย ๆ ก็ทำให้เหมยรู้สึก รู้สึกปลื้มปริ่มมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ ก็เอาไว้เจอกันบ่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะที่พาหนูมาอยู่ตรงนี้
ค่ะสำหรับปิงนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการลง General Election ครั้งที่ สอง แต่ว่าก็เป็นครั้งแรกที่ติดอยู่ในอันดับ เพราะว่าทุกทีใน ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด เราก็ได้เต้นแต่กับเพื่อนๆเรา แต่ว่าครั้งนี้ได้มาร่วมงานกับรุ่นพี่ บี เอ็น เค แล้วก็น้องๆรุ่น สาม เป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ก็หวังว่าจะสนิทกับทุกคนเยอะขึ้น แล้วก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างจากทุกคนค่ะ
ก็งาน จี ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของรุ่นสามด้วยเราก็ติดด้วยก็รู้สึกว่าได้อะไรใหม่ๆเยอะขึ้นมากได้ทั้งเพื่อนใหม่อะไรแบบนี้ที่แบบอาจจะไม่ค่อยได้เจอ ซี จี เอ็ม เท่าไหร่ก็ยินดีที่ได้ร่วมงานนะคะ
ก็ครั้งนี้เป็นงาน General Election ครั้งที่ครั้งแรกของรุ่นสามแล้วก็ของหนูด้วยนะคะ ก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่โหวตให้หนูแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ member นะคะแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะที่ support หนูตลอดเลยนะคะแล้วก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกบ่อยๆเลยนะคะ
เย้
ต่อเลยค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนมาจาก ซี จี เอ็ม เนาะได้มาติด Next Girl ก็ครั้งนี้นะคะเป็น จี อี ครั้งที่สองค่ะ ซึ่งมันต่างไปจากครั้งแรกมากเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเราได้มาที่งานแบบว่าบรรยากาศจริงอยู่กับเพื่อนๆจริงอะไรอย่างนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบโหยตื่นเต้นกว่าเดิมมากๆค่ะแบบว่าได้เห็นเพื่อนแล้วก็มีทั้งรอยยิ้มน้ำตาแล้วก็มีความสุขกันมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับครั้งนี้นะคะที่ได้ติดอันดับก็ดีใจมากๆค่ะ ที่แฟนคลับทุกคนช่วยกันโหวตมาได้จนถึงอันดับนี้นะคะ ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะยังไงก็ฝากพวกเราด้วยนะคะ Next Girl ค่ะ
จี ครั้งที่สองของ ซี จี เอ็ม นะคะ แล้วก็เป็นการติดครั้งแรกของหนูด้วย ก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นมาก ไม่คิดว่าจะติดด้วยซ้ำค่ะ ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจกันพาหนูมาสู่อันดับที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับเลย เพราะว่าก็เห็นหลายๆโปรเจกต์ของแฟนคลับที่ทำให้ แล้วก็คอยให้กำลังใจตลอด ก็ขอบคุณแฟนคลับมากๆเลยนะคะ
เป็นการลง จี อี ครั้งแรกของหนูเหมือนกันนะคะ ก็ติดเป็นคนที่ สี่สิบแปด เลยเป็นเลขมงคล เย้ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะสำหรับที่นี้นะคะ ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ พวกเราทั้ง สิบหก คนจะทำให้เต็มที่นะคะ
<laughs>
เขาบอกเขาเป็นคนแซ่บๆนะ
อุ้ย
เขาบอกเขาเป็นคนแซ่บ
ๆ มีคนเป่าหูแล้วนะคะ teacher teacher ก็จริงๆเนี่ยยังไม่ได้ไม่ได้คิดค่ะว่าเราจะได้มาเป็น center ด้วยซ้ำแต่ก็เดี๋ยวจะกลับไปเป็นการบ้านนะคะ แต่ว่าก็มีเสียงจากเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็ว่าขอแบบว่าเซ็กซี่แซ่บๆ อีกฝั่งก็บอกว่าน่ารัก cute ๆดีกว่าอะไรแบบนี้เดี๋ยวก็จะเก็บไปทำการบ้านนะคะ
น่ารักเยอะแล้วนะ น่ารักตลอดเลยเนาะ
อาจอาจจะแซ่บๆก็ได้นะ
เออเปลี่ยนแนว
รอลุ้นกันดูนะคะว่าพวกเรา Next Girl จะได้เพลง เพลงไหนหรือว่าเป็นเพลงในแนวไหนแปลกใหม่หรือเปล่าไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับพวกเรา Next Girl ค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ